บ๊ายบาย
你过来我们这里旅游啊？
我常住的。
哦，那太好了，
啊，拜拜，姐。
过来经常过来可以。
好好，谢谢。นี่นะคะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือแห้วนะคะ แห้ว แต่บีทำไม่เป็นนะคะ น้องที่บ้านเคยเอาไปต้มให้กินนะคะ ต้มทำซุปอะไรแบบนี้ อันนี้ขายหมูนะคะ นี่ <laughs> ขายหมู วันนี้เราไม่เอาหมูนะคะ อันนี้ก็ขายหมู มีร้านขายหมูหลายร้านนะคะเนี่ย แล้วก็มีร้านขายไก่ด้วย อันนี้คือขายไก่นะคะ ไก่ ขายหมู